อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ขอความสันติสุขมีแด่คนดูทุกคนนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 16 นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ58 นาทีใกล้จะเปิดหัวซอยแล้วนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกจากคลิป ล่าสุดที่ผมโพสต์นะครับเราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันนะครับ ที่ผมได้โพสต์ใน Facebook นะครับให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ใครที่สนใจนะครับทั้งหมดที่มาคอมเมนต์นะครับ17 คนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนกันนะครับก็ตอนนี้ผมอยู่หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นที่ไหนสักที่นะครับในหน้าจอนะครับ เรา จะใช้กติกาว่าสุ่มแค่ครั้งเดียวนะครับได้ใครก็ได้คนนั้นนะครับจะไม่ครั้งที่2ครั้งที่3เลยนะครับได้คนไหนก็คนนั้นเลยนะครับคนนั้นคือผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแตะเมื่อไหร่ก็เริ่มตอนนั้นเลยนะครับ ผม1 2 3นะครับแตะแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ใครนะครับในบรรดา12คนนี้นะครับ ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ อัฟวานกจินะครับ นะครับผมในบรรดา12เนี่ยอัฟวานกจิคือผู้โชคดีนะครับได้ของรางวัลนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทักไปนะครับขอแสดงความยินดีนะครับก็นะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับให้ความร่วมมือนะครับสักวันหนึ่งผมจะได้ตอบแทนทุกคนนะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับก็ขอดุอาให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมก็ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ไปทักแชทเขาแล้วก็ส่งของให้เขานะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์